มื้อนี้สิมาบอกวิธีการลบประวัติ ลบแคชออกจากแอปแดงนะครับเนาะ เพื่อเพิ่มหน่วยความจำให้กับโทรศัพท์ เฮ็ดให้โทรศัพท์ของเฮาเร็วขึ้นกว่าเก่าเนาะเพื่อน เฮ็ดตามคลิปนะครับเด้อ จิ้มไปที่แอปแดงนะครับ ตามลูกศรสีแดงเลย ถึงหน้านี้จะมีรูปโปรไฟล์ของเราอยู่ข้างล่างริมขวามือสุดเลย ให้จิ้มเข้าไปตรงนี้ ถึงหน้านี้หน้าโปรไฟล์ของเราจะมีฟันเฟืองอยู่ข้างบนริมขวามือตามลูกศรสีเขียววงกลมสีแดงนะครับ ถึงหน้านี้จัดการประวัติทั้งหมดให้จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มาถึงหน้านี้สำหรับใครที่มีอีเมลหลายตัวก็ให้ไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ มาถึงหน้านี้จะมีคำว่าลบอัตโนมัติอยู่ตามลูกศรสีเหลือง ให้จิ้มเข้าไปตรงนี้ และจิ้มตามลูกศรสีเขียวคำว่าลบอัตโนมัติ และกดคำว่าถัดไปตามลูกศรสีเหลืองนะครับ จะมีประวัติทั้งหมดอยู่ข้างล่างตามตัวหนังสือสีน้ำเงิน ถ้าเราต้องการลบก็ให้กดคำว่ายืนยันและรับทราบต่อไป เพียงเท่านี้ก็สามารถเพิ่มหน่วยความจำให้กับโทรศัพท์ของเราได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ